สวัสดีครับผม two Minutes too LATE อ่าวันนี้เราจะมา unbox อ่าเครื่อง พี เอส สี่ ซึ่งผมได้สั่งซื้อมาจากร้าน Gameshop จากกรุงเทพนะฮะส่งมาถึงจังหวัดลำพูนเลยวันนี้เพิ่งได้สดๆร้อนๆเลย จะมาดูแพ็กเกจที่เขาห่อกัน ว่าเยี่ยมขนาดไหนดีขนาดไหน เดี๋ยวเราเริ่มแกะกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม ครับและนี่ก็คือเครื่อง PlayStation สี่ นะฮะที่มาจากร้าน Gameshop ดูการห่อการแพ็คสินค้าของร้านนี้ก่อน เนื่องจากว่าส่งมาไกลนะครับ จากกรุงเทพนู่นแล้วบ้านผมอยู่จังหวัดลำพูน ถือว่าเป็นการห่อที่แบบแน่นหนาดีจริงๆ ดูแล้วปึกเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
You can lift your head up to the sky, take a deeper breath and give it time. You can walk the path among the lines with your shattered frame of mind. Or instead you could always stay. We can wait right here and play until somehow you can find a slightly better frame of mind. When they say you will fall, you can reach nothing at all. Hide your tracks beneath the rind of a different frame of mind. Is that what you heard? Broken words in the dirt, yelling up into the sun. Here we come, here we come. Here we come, here we come. Here we come, here we come.
ครับอ่าหลังจากแกะกล่องไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เราจะเห็นว่าห่อด้วย bubble sheet อีกชั้นหนึ่งแหมจะมาสภาพนี้เลย ยังมีเทปใส ติดอยู่นะฮะ ก็มายังไง ตัวอย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวเริ่มแกะเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ โอเค เทปใส ห่อกัน สะเทือนกันกระแทก นะครับ ไอตัวนี้ต้องเก็บไว้นะเนี่ย bubble sheet เนี่ยรู้สึกว่าจะเลิกผลิตกันไปหมดแล้ว เราจะบีบเล่น <laughs> อู้ อะไรชัดมาก ครับ จะได้มาเป็นเครื่อง PlayStation โฟร์ เครื่อง พี เอส สี่ ที่เรารู้จักกันนั่นเอง ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้ว เป็นเครื่องอ่าโมเดลที่สองนะฮะ รุ่นที่สองเนาะ จากปีที่แล้วที่เริ่มการผลิตและนำเข้ามาในประเทศไทยเป็น ซี ยู เอช หนึ่งหนึ่งศูนย์หก เอ นะครับ รุ่นที่สอง เป็นเครื่องโซน Southeast Asia มาเลเซีย สิงคโปร์นั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูสภาพว่าไม่แท้แน่นอนหรือเปล่า ว่ามีการเปิดกล่องไปแล้วหรือยัง การลอง โชว์สินค้านะฮะ อาจจะมี เป็นเครื่องที่เปิดหรือยัง หรือว่ายังไม่ได้เปิดยังไม่ได้แกะกล่องเลย คือใหม่ๆจริงๆ ตอนนี้นะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นประกัน ให้ลงทะเบียนนะฮะหนึ่งปีติดเครื่องอยู่แล้ว แล้วก็ Play Plus ไว้สำหรับเล่นออนไลน์ ครับผม แหมให้ตายเถอะดูรูปทรงมันซะก่อน เซ็กซี่จริงๆ ยังไงเครื่องดำนี่ก็สุดยอดกว่าจริงๆนะฮะครับผม ครับก็มาถึงเวลาทองเวลาที่รอคอยกันแล้วก็คือ Unbox PlayStation โฟร์ ฮะ จากกล่องจริงๆ ของมันเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะ เริ่มเลยแล้วกัน เหลือเกิน นะครับผม โอเค ก็จะมีอุปกรณ์ฮะ เป็นจอย DualShock ของ PlayStation จัดมาให้งามๆเลย ขนาดเล็กลงนะฮะ จาก PlayStation สาม แล้วก็เป็นคู่มือแหมซีลอย่างดีนะฮะ จาก Sony นะฮะ Welcome to the world of PlayStation อ่ะมาเป็นสาวกกันแล้ว <laughs> โอเค แล้วก็เป็นสาย เอ่อ headphone เอ้ย อะไรนะ สาย อ่า สาย headphone นะฮะ ที่แถมมาให้เป็นหูฟังข้างเดียวกับไมค์เสียบกับจอย ครับผม แล้วก็ เป็นปลั๊ก อ่า เป็น เอ ซี ห้า แอมป์ เอ ซี Power Cord นะฮะ ก็คือปลั๊กไฟมันนั่นเอง ของตัวมัน หนึ่งตัว แล้วก็เป็นสาย อ่า ยู เอส บี นะฮะ ไว้สำหรับชาร์จจอย เสียบกับตัวเครื่อง ถ้าไม่เล่น wireless นะฮะ หรือ ไว้สำหรับ ชาร์จแบตแบตเตอรี่จอย แล้วก็จะเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งเส้น ครับผม ไว้สำหรับเสียบจากเครื่องนะฮะ เข้าไปที่จอทีวี จอมอนิเตอร์นั่นเอง โอเค แล้วก็มาถึงพระเอกจริงๆ ตัวเครื่องเลยนะ แน่นเหลือเกิน ครับเป็นเครื่อง PlayStation โฟร์ นี่มาแบบนี้ห่ออย่างดี นะไหนเห็นโลโก้ไหม อ่าอยู่นี่อยู่นี่ นะครับเป็นโมเดล หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็คือเป็นรุ่นที่สองนั่นเองหรือโมเดลที่สองฮะสังเกตฝาฮะ ยังเป็นสีดำเงาอยู่ ยังไม่ได้แกะแกะเลยแล้วกันเนาะ เอาออกเลยแล้วกัน ครับ จะเป็นตัวนี้ จะเป็นสี ที่ปิดด้านบนตัวฮาร์ดดิสก์นะฮะ ห้าร้อยจิกะไบต์ จะเป็นสีดำเงายังเป็นสีเดิมตัวที่สองรุ่นที่สองฮะส่วนตัวเครื่องจะเป็นสีดำด้าน และในรุ่นใหม่ที่จะมาในเดือนหน้าฮะจากวันนี้ที่ บันทึกเทปไว้เนาะเป็นวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม น่าจะประมาณเดือนห้านะเดือนหน้าเดือนหน้านะครับที่จะมาเป็นรุ่นใหม่เป็นโมเดล หนึ่งพันสองร้อย จะเป็นสีเดียวกันฝาตัวนี้ ดำเงานี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวเครื่องจะเป็นดำด้าน ครับผมแล้วก็มาดูด้านหลังพอร์ตด้านหลังนะฮะจะเป็น ที่เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สายแลนแล้วก็ อ่าใช่ไหมนี่อ่า เอ ซี Power Cord นะฮะหรือปลั๊กเสียบ จ่ายไฟนั่นเองโอเคครับ อ่าอ่าอยู่นี่อยู่นี่ ตัวนี้อยู่นี่ อันนี้เพื่อสำหรับเสียบเข้าลำโพงหรือชุด home theater นะฮะ โอเคแล้วมาดูด้านหน้า ยังเป็นเอ่อตัวสวิตช์ปิดเปิดน่าจะเป็นเซ็นเซอร์เหมือนเดิมนะครับเหมือนตัวรุ่นแรก ยังเป็นเซ็นเซอร์เหมือนเดิมกับ ยู เอส บี สองพอร์ตที่มาให้กัน งดงามจริงๆ สำหรับตัวเครื่องนะฮะ PlayStation โฟร์ PlayStation โฟร์ นะ ครับผม และนี่ ครับแต่เพียงเท่านี้ ก็นี่คือเครื่อง PlayStation โฟร์ นะฮะที่หลายคนยังเล็งอยู่หรือยังไงอยู่และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะที่ได้จากภายในกล่อง PlayStation โฟร์ ที่เราได้กันในตอนนี้สำหรับใครนะฮะที่กำลังมองหาเครื่องคอนโซลนะฮะไม่ว่าจะเป็น PlayStation โฟร์ หรือ Xbox One หรือแม้แต่เครื่อง Wii นะฮะติดต่อได้นะครับเหมือนผมที่ร้าน Gameshop นะฮะอันนี้โฆษณากันดื้อๆเลย <laughs> ครับผมที่ร้าน Gameshop นะฮะมีอยู่สองสาขานะฮะสยามสแควร์ แล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะสองที่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเว็บเพจไว้ให้นะครับคือต่างจังหวัดก็ได้อย่างผมเนี่ยฮะผมอยู่จังหวัดลำพูนนะครับคือมาไกลมากแล้ว ไกลจริงๆจากกรุงเทพนะฮะคือวันเดียวได้เลย สั่งเมื่อวานเนาะเมื่อวานสั่งเมื่อวานประมาณ ช่วงเช้าครับเก้าโมงวันนี้ตอนบ่ายได้เลยไปรับไปรับที่สถานีขนส่งจังหวัดลำพูนได้เลยของผมถือว่าไวมาก ครับผมแล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวผมจะลงในคลิปต่อๆไปแล้วกันครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Who will fix me now? Tell me when I Save me from myself. Don't let me drown.